แน่ใจนะว่าแดกได้อะ
แดกได้ก็แดก แดกไม่ได้ก็ต้องแดก
เออแล้วสรุปมึงจะไม่ไปให้กำลังใจกูซ้อมละครวันนี้จริงๆเหรอ
พรุ่งนี้มึงมี fitting กับถ่ายโปสเตอร์ กูสัญญากับมึงแล้วไงว่ากูจะไป ส่วนวันนี้กูขอปั่นงานโมเดลอาจารย์ก่อนเถอะ
เออเชอมึงอย่าซนเหมือนเมื่อคืนอีกได้ปะวะกูใจไม่ดีเลยอะกูไม่นึกสนุกเหมือนกับวันแรกที่เราเจอกันแล้วนะเว้ย
กูรู้ว่ากูอะซน แต่กูก็รู้ว่ากูต้องเป็นเด็กดีของใครมึงสัญญากูนะฟ้าว่ามึงจะอดทนกับกูอะกูกำลังพยายามอยู่
อืมกูสัญญา
ให้ฉันได้รักเธอโดยที่ไม่พูดอะไร รักแม้เธอไม่